ฉกชิงวิ่งราวเกิดขึ้นหลายพื้นที่ฮะตอนนี้โจรมันชุมกว่ายุงจริงๆเดี๋ยวพาพุ่งไปที่จังหวัดชลบุรีมีสาวคนหนึ่งเนี่ยเดินซื้อของอยู่ที่ตลาดหิ้วกระเป๋าไปปรากฏว่าคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์วิ่งราวระหว่างที่วิ่งราวไอ้คนร้ายมันก็จะเอาให้ได้ขณะที่สาวฝั่งนี้เขาก็ไม่ยอมสุดท้ายแล้วคนร้ายบิดมอเตอร์ไซค์แล้วลากกระเป๋าไปทั้งกระเป๋าและคนฮะ เสียงกรี๊ดดังลั่นซอยเลยไอ้โจรนี่ก็หน้าด้านเหลือหลายจริงๆขณะที่
อืม
พยายามจะขโมยกระเป๋าสาวเขาก็ไม่ยอมเพราะสู้ชีวิตสุดท้ายแล้วเขาก็ดึงกระเป๋าไว้โจรก็ดึงกระเป๋าไปกลายเป็นว่ากระเป๋าอยู่ตรงกลางมอเตอร์ไซค์ไปทางขวาคนอยู่ทางซ้ายลากทั้งกระเป๋าทั้งคนไปแล้วเป็นไงเจ็บอ่ะดิ
ลาก อุ๊ย แล้วเขาใส่กางเกงขาสั้นด้วยอะพี่ต้น
ครูดเต็มหน้าหน้าขาเขาเรียกว่าน่องใช่ไหมหรือหน้าขาขาขาอ่อนอะ
โอ้
อืม
แหกไปหมดเลยเลือดสาดไปเต็มถนนเลยเหตุการณ์นี้ลากไปประมาณสักสี่สิบเมตรนะ
อื้อฮือ
หมดมุมกล้องไปมันยังลากต่อไปเพราะสาวไม่ยอมให้
เธอไม่
อืม
ทำไม
ปล่อยเหมือนกัน
ข้างในเป็นหมื่นนะ
โอ
เก้าพัน
้
กว่าทำมาหากินแล้วสาวคนนี้เป็นสาวพม่าสู้ชีวิตไม่ใช่คนไทยเขาชื่อว่านางสาวต้น
อืม
คนพม่าอธิบายว่าเหตุการณ์นี้เดินซื้อข้าวของอยู่ตลาดดีๆมีคนร้ายมาพยายามจะขโมยกระเป๋าเขาก็ไม่ให้สุดท้ายเลยโดนลากไปสี่สิบเมตรกว่าๆฟังจากนางสาวต้นคนพม่า
อ่า
เขาจะไปตลาด
จะไปตลาดใช่ไหม
ค่ะ ใช่ เขาจะไปตลาดไปซื้อของแล้วก็มาเดินถึงนี่มาเดินถึงนี่ผู้ชายคนนี้มามากับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมมามอเตอร์ไซค์เขาดึงกระเป๋าดึงกระเป๋าเขาก็ไม่ปล่อยกระเป๋าใช่ไหมแล้วก็เขาก็ล่ามาถึงนี่เขาก็ไม่ไหวแล้วก็ปล่อยเลยปล่อยแล้วก็ไปเลย
อ่า ลากมาถึงตรงนี้เลย ทางไหนครับ
เข้าไปทางนี้อ่ะเข้าไปทางนี้ค่ะ
ทางช่องซอยนู้นเลยใช่ไหม เงินเก้าพันบาทแล้วเอกสารสำคัญอีกใช่ไหมครับ
โทรศัพท์ด้วยใช่ไหม
โทรศัพท์มือถือด้วย
ใจเลยอะ ทำไมเธอไม่ปล่อยอะพี่ต้น
ของหมด เงินสดโทรศัพท์อยู่ข้างในด้วยเ
เออ
อืม
หตุการณ์นี้คือเมื่อวานประมาณสักช่วงเย็นๆในพื้นที่ของสัตหีบจังหวัดชลบุรียุงชุมน้อยกว่าโจร
อืม
โอ้โฮ
ในปัจจุบันนี้มันดักรอแล้วครับมันดักรอคือไม่ได้รอคู่นี้นะแต่รอใครก็ได้
ค่ะ ที่ถือกระเป๋ามา
ที่เป็นสุภาพสตรีแล้วถือกระเป๋ามาในวงโคจรแขนซ้ายของมันทำไมอะแขนขวามันต้องบิดมอเตอร์ไซค์หากมาในมุมซ้ายมันจะกระชากไปแม้กระทั่งฝ่ายนั้นจะอยู่ถือกระเป๋าด้านซ้ายก็ตามทีนะมันก็พยายามจะเอื้อมไปเห็นไหมเขาถือฝั่งนู้นนะครับ
โอ้โฮดู เออ อืม
เออ
แล้วมันขโมยจากฝั่งนู้นจนกระทั่งฝั่งผู้หญิงนางสาวต้นต้องเอามือขวาเกี่ยวไว้
ค่ะ
ครับ
แต่สุดท้ายเกี่ยวไม่ไหวต้องยอมปล่อยไปเพราะมันลากสี่สิบกว่าเมตรเบื้อง
อุ๊ย
อืม
ต้นตำรวจในพื้นที่สัตหีบนะครับก็กำลังขยายผลตามจากภาพกล้องวงจรปิดเข้าใจว่าจะสามารถปฏิปต่อจากมุมอื่นๆและตามจับตัวคนร้ายก็หวังว่าจะให้ได้ฮะ
อืม จับมาให้ได้นะคะ
อืม
พฤติกรรมแบบนี้มัน มันน่าไม่อายจริงๆนะ
อุกอาจกลางตลาดไม่กลัวใคร
โอ้ โอ้สงสารเธอเลยจริงๆค่ะ
ครับ